แต่อีกถอยอีกถอ,อยไปขีดแดงได้ถอยนดดนันทอดขีดแดงมันได้บนโนถอยไปรถถอยแมนจะให้มันทอดขีดแดงอ่าถอยไปรถถอยมาถอ,อยมามาอีกได้เดินหน้ามันนี่ให้มันให้มันคล่องก่อนเลยเกียร์ให้ับไปก็มาให้มันคล่องก่อน เดิงกับสบายหรอกเนาะโยดยพีวน้เยด้ยโด้ยด้อยด้ด้งยด้วยวยด้วยด้วด้วดึงยด้วยด้วยด้วย้วยด้วยด้วยด้ยด้ด้ยเ้ยดดยด้วยด้ว้ว้อด้้ยด้วยย ครับเนี่ยสักหน่อยหนึ่งเป็นยังไงคุ้มผู้สึกได้ลูกชายมาครอบครองผิดผันว่าสิได้ฮะนะโดยผิดผันว่าสิได้ไวประเนียงอย่างกับแบบเฮ้ากับคนธรรมดานี่นะโดยงานการกับบ่มีแบบเป็นรักเป็นแรงนะอาศัยเลี้ยงยูทูบเจ้าเจ้าพระเอกเป็นทะเลเนาะโดยขอขอบคุณขอบคุณโดยขออนงค์ไว้ใช้ระเบิดจุกูจุกคนเนาะทีมงานทรายบุญทีมเจ้าขอเหน ช่วยเหลือก่นน,โคโคน,นะ<ด>สี่โบพอกะเนาะหน่อยสูบุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม,มอ่ม่า fc ด่มามะบาทนี้พี่น้องเอง้ยเปิดภาพมากกับฮอดเทือนฮอดช้าน,เ,นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอง้ยกระซ่งเจ้าเจ้าบ่าวเข่าเทื่ยนหอเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเ,องเนาะ ตังไว้เสียงกันโดยออกแล้วบ่เจ้าเจ้าสาบายดีโดยตอนแเดินทางได้ค่อยบานนี่ครับแล้วบ่พาครอบครัวไปเลาะยิ้มโค้งก้นบ่นลงไปเที่ยวงานบุญช่วงเพื่อช่วงเทศกาลโดยเด็กน้อยเพิ่ิกามหน้าเผาให้รอถ่าเลยค่อยคำลงแรงเนี่าะโดยโดยพี่น้องเลยวางขาเดนียนือสานเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยโดยน้ำโชคเนาะเจ้าเลาวแสนน้องน้ำโชคน้องน้ำโชค ลูกชายอันเราบอกว่าบอกครอบครัวไบ่ฮู้ว่าสิได้เวเอยเยว่าโชคโชคมานะก็โชคมาฮอดแล้วนําโชคะเนาะครับอยู่ได้ซื้อนี่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันมากระทั่หันเลยแม่นมากระทัหันก็ได้เกี่ยวกับโชคแบบบ่คาดคิดเลยนะเราก็เนาะคิดเดโชคมาหาแม่นปังเลยเยว่ายังงกับตัวเองอยู่นะพี่น้องเนาะเจ้าๆๆดีใจนําเดินทางก่อนเด้อดยเอาโชคดีเด้อบ่เสียงเด้อ หน่อยไปๆพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามาส่งฮอดนะฮอดเตือนฮอดซานทั้งสบุญแล้วก็ไอซีเนาะเนาะออกไปก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ทั้งบาตูดเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้จับกล้องจับยังอ่าให้ทั้งบ่เตียงก็เลยบ่ได้ถ่ายอ่าพร้อมแบบว่าเอารถจูงรถจูงล่างเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะก็ดีใจนําเราได้หลายพี่น้องเอ้ย ตพี่น้องเอ้ฟ่มหน้าพร้อมตาทั้งตูเม่เนาะหรือตูปพ่อทั้งาสาวเพ่หรือว่าแตา,พ,าพ่อทาแม่เพื่อนพี่น้องเอ้มาตอนหับแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ทั้งเรากระจาได้ออกไปหน้าเดี่ยวเด้อบ้าน,นี้ทางโมตุนกับเชื้อได้ไทยาภาพบรรยากาศเนาะพวยพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศยอดดังพวยพี่น้องเอ้กับเชื้อได้เข้าไปหาพูดละพี่น้อง ทั้งทีมเงาเหรอ,อพี่น้องเนาะือวโมูคูทางอาจารย์เยา,า,าเนี่พี่น้องเลยโตมาส่งหอเทือนหอวสันแล้วพี่น้องเลยเป็นที่เรียบร้อย้ะบาดน,นี่จูงแขนเข่าตั้งแต่พี่ละ่ะพี่น้องเลยอ่อหมดละรับควันชี่ว่าเราก็ได้ หลายผู้หลายคนก็มีอยู่คบคบมิ่งหนึ่งพี่น้องไงเนาะก็ทั้งบทุนได้อ่านเบื้องในก็ว่าถ่ายเฮือนซันอาจารย์เล่าให้เบิ้องในเลยว่าซันพี่น้องไงคนถ่ะเฮือนเราก็เนาะหลังบ้านใหญ่อึ้งตึงอยู่นั่งสาวเงางวยอยู่พี่น้องไงบทุนเองหรอกว่าบุญเป็นว่าผู้อื่นรอกเนาะนะเสาวแล้วใครโย่เมื่อกี้ตื่นตันแล้ว่อยก็ได้เห็นมูได้ลก็ได้เนาะโย่ ด้อยพี่น้องเอ้าสวัสดีบิดทุกคนเด้อเนาะโดยพี่น้องเอ้ยดตะมื้อนี้ก็บ่แซนครับมานําพี่น้องเอ้ยมาช่วงอ่าแดงๆเนาะมาแสดงความยินดีนําเจ้าโดยโดยเยมีแล้วก็ขายดยอ่าแมื้อใดสิได้ือใหม่บัดนี

แต่ว่ามาเป็นช่วงเคนบ่เนาะจ็ดแสนสาม่อเจ็ดสสาเอกสารครบถูกต้องร้อยเปอร์เซ็ดยมาผู้เดียวบ่เมืนอีว่ร์เซียนคือไกลแด้ประตูมันด้วยกักชุดไทยไทยชุดโดย บ่อไก่อยู่จะจับกล้องเข้ามาอีกเข้ามาอีกเออแมสเออประมาณนี้เลยตัวตัวบ่บ่บเออทำนี่แหละได้อยู่โดยคืออย่าไก่อยู่ยับคะแนนชนะจัดเออไอ้หน่องไงไก่พ่นไปกับบ่มีชั่มเรากระไรเนาะเอาจังซี่เลยเนาะก็บกับในยินอยู่เขามีแต่คนบอกดังอยู่เลยเอียงหูพังเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเอาได้อยูโดยเออเอาแต่ทางทีมงานได้สอบเสียนเป็นไปทางไหนมาหนีิ ไปพากันไปบุญส่งเอือไปเที่ยวงานเที่ยวการโดยเละกันเนามือมือมือแท่บมือมือแรงบ่มือมือมืแทมืมนมืแสเปดสสามสิบเลยสามือสามมเนาะโดย แต่มันดีค่อยค่อยผู้อยากไปค่อยคนหลายคนหลายหมดมัดเนาะแม่นๆความบ่เตียนเนพี่น้องอากาจฟึดพี่อนอากาศฮ้อนนี่เนาะแม่นๆ่ฮ้อนหเนาะอือแม่นแท้ถ้าถ้าว่าหน้าหนาวนี่ใครอยู่ได้เนาะบ่ได้อีกันสิอุ่นแน่นึงเด็กน้อยด้บาดลูกเด้ลูกไปนี่ัยงสิไปบางเทื่อกสิปเลาะแบบถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะโดยไปชมเบิ่งเลาะตาม่เด็กน้อยนี่กมันยาก

Rồi. rồi chào màn hình đơn nào thoải lắng thì chắc nói mắt rồi mẹ, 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 mẹ. À, mà họ thương san lẽo khi nó nghe à rồi men bày gấp vào tiền này là rồi

รถจักรถจักจอดอยู่พุ่นล่เฮื่อนบนเตียงพี่น้องเยไดได้เยอะนะโดยเมนหับลูกชายมาเพื่อนนี่เลยอพวดจอดเธอเลยโย่พี่น้องเยอดนแลโดยพวดดีดแล้วบานี้เนาะเาไปปกกะพักเล่าบาทนี่เาก็ปลูกหาก็ว่านถอยเข่านี่เนาะ

bọn lúc cha cái này tiêm thả này hay không? nhau đi đi, rót này. Oh, ok okay. Bưởi cấp, bưởi con. rồi. Chính cái nhẽ, nhẽ muốn đây nát cấp kho khoa nè, cái chỉ con. Bưởi nhang, nhang, nó. rồi. Bây giờ coi về văn คงคงน้องพุ่นแหละคงพ่บอกนพ่นเลยงเพื่อบ่นี่อันนี้ก็หาชิีบามันดึกบอกเขาขึ้นไปแทหาในเรือพอได้ชดพอได้ชอตหาแต่ชตโอยเนาะพอได้ไปป้าหิาเมียายโดยโเจ้าเจ้าสบายดีเนาะโไปป้าเด้อ ดโดยโดยโดยพวกพี่น้องไงทั้งอาเมียอาจารย์เนาะอยู่กับลูกเอาลองเบิงอาจารย์ลองเบิงลองเบิงเก็บมองนี่อันเครื่องเพิ่นอันนี้อยู่ทั้งนี้พวกพี่น้องไงลองเบิงลองเบิงปิดเดินเรื่อประตูทั้งนั้นอาจารย์โดยพวกนี้แหละนี่อันเครื่องนี่แหละต้อนรับเพิ่นนี่แหละอ่าพ่อจันรุนเราบอก สักพักหนึ่งแล้วบ่แซนเลยโดนอบบอกแล้วพี่น้องเลเปลี่ยนน่แเปลี่ยนคันเราวันนี้โดยทางอาจารย์มาเี่น้องเนาะเจ้าเจ้าได้รถมาเรียเนาะแ่นนำเพิ่มืงมากามาแสดงคนทนงเพิ่มืนลยทางกมาเดีว่าแซนเนาะบัน้มาพร้อมกับทีมงาน โดยไปทั้งอื่นไน่อยมือเนาะกับบัวกันเนาะอ่าไว้มือหน่ะมือในมาก็ได้มาระข้างในมือมือนี้นะโดยบุรีไปทั้งใดด้วยอ่อาวเซนพาอาจารย์ไปขับรถนี่ละนี่ละลูกชายเพื่อนนี่ละบิดมบือเลยอ่าทีมงานได้ผู้ได้คนมาต้อนรับแสดงความยินดีมาแสดงความยินดีโดยก็ได้บุรีไปทั้งใดมือนี้อ่าก็ เหน่อยตั้งแต่เช้าเนยบาเสียนเลยเหน่อยห่งวันหลดก่อนหลดก่อยนอกอยู่นทะโฮนนะบดมื้อโอ้ยจังว่านี่แล้วบาทนี่เจ้าเจ้าอาลองเบิ้งด้วยจานลองเบิ้งลองเบิ้งถอยหน้าเลื่อนหน้าถอยลังนี่แล้ลองเบิ้งด้วย โดยค่อยไปค่อยมาเอาก็เอาแหวนลงนี่โดยพ่อได้เอื้นบอกพ่อได้ยินเถอะนะหิวขึ้นยืดใหม่เลยบร่บูแสนเลยโดยเอาขึ้นเบิงว่าใหม่แปดพันนึงเราจะก็ได้มักอยู่ข่อยมักอยู่แปดพันนะใหม่รถเลรีเนี่ยทามาเตียงนี่นะไฮ้เดียวนึงลดจ่างานนะคิมเนี่ยลดเดี๋ยวหายคัดมาให้เนาะดีคัดมาให้เตรียมการย่ำเอากระจกลงในเด้อ ให้เป็นลองมึงก่อนพี่น้องไต่อยลังเลินหนาอยู่นี่แหละจักหน่อยนึงนะให้โดยพ่อได้เป็นจะได้คล่องในตีนนมือนะพี่น้องไยพอจะได้พาลูกพาเมียไปเที่ยวแล้วแบบนี้เพิ่มไปลองเบิ้งลองเบิ้งคอยคอย ที่ว่าง่ายกับเปรียบเทียบคำคือรถชนนี้กับปอยแห้งมันรับเลยเนาะโหลดลงเลยเนาะแต่ว่าคอยปอยนะเอาค่อยค่อยดึงดึมันต้องเหยียบเบรกก็เออกดไว้เด้พี่น้องเลยเบรกเบรกเหนื่อแรกๆพี่น้องเลยไฟๆก็ตื่นเต้นดทุกคนนั่นแหละเนาะเวลาเจ้าเวลาเจ้าสิเต้เบรกจะต้องเหยียบค่ะมันเดิมบอดรับ Ờ. thì sắm à, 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 đơn nào má không đưa rồi khỏi khỏi má đỡ men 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 ok áo sắp cầu kia thôi đang mềm đúng không เอาโน้นนั่นน้ไดบาทนี่ตุ๊กตับจังซี่รดเอาเนมเนมกระจกดังก็ได้บ่อเตียงเนมกระจกดังนะก็ได้บ่อทั้งทึงนะเน้มโอ้เอาแนมมึงดูฉันไปไปอีกไปอีก ไปขีดแดงเด้อยจะใมันทดดดดนอ,นขอ,ขอทนดขีดแดงนี่มันได้เบอรซนถอยไปโลดครับแมนอย่าให้มันทอดขีดแดงอ่าถอยไปโลดมาถอยมาไมาอมาีกได้ได้ได,ได้เดินนะวันนี้อ่าให้มันให้มันคล้องก่อนอเนยเคลียร์ให้กลับไปมาให้มันคล้องก่อนเด,ด้งกระสบายหรหอกเนาะ à rồi thôi rồi, Pino người rồi, Pino có rồi, Pino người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  rồi, Pino đi rồi, Pino rồi, rồi, cho rồi, อ่าบุดได้ภาพไปเที่ยวติถอยมีก็ได้เด้อถอยมาถอยมามาอีกมาอีกยังได้อยู่หรอกมาอีกโดยมาเลยเจ้าเจ้ามาเดินหน้าอีกรอบหนึ่ง เด็กย like ังเด็กดูด i̇şte ีด้วยแมนแมนยังยังชิวเาแล้วกันยังบทสินในการปล่อยคาดเนาะปล่อยคาดหรือว่าปล่อยคาดนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังบทสินเนาะเนย่อเนย เอาเอาเดียวกันลึ uh ื่อเดียวกันเรือเนาะโดยเอาเอย่าเพื่อเป็นในกัลยาณ์หญาตายไปได้เติบอยู่หรอกโดยโอเคแมนโดยนี่โอเคเบ๊กเอา โอ้ยใจเย็นใจเย็นอ่าเอาลงมาก่อนสั่นบัดนี่เบื่อจังเอาเต็มที่รวดคั่มเลยเอาอีกรอบนึงเหนื่อยค่อยๆถอยหน่เด้อเริ่มมวนเริ่มมันอะไรไดบาดนี้พี่น้องเลยเหนือยเริ่มมันนั่นอะไรไดเริ่มเซียนอะไรได้บาดนี้ ง่ายก็อยันเพินพุ่น,นแล้วเนะ <c oughs> าะภาพสีเป็นมืดเนี่ยเด้อพี่น้องเลยค่อยคำลงแรงระบาดน,นี่เนาะกราบขอโทษขออภัยน้ำใดใดโอเคเอาโอ้โอโอพ่อ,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 อพ่อพ่อเบรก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 ซับใส่บ้างเด้อจาน,นเด้ออ่าอ่าล็อกมือไว้ซะลันแกกหระบ่ <c oughs> อ่าฮะลงมาบาทนี่โอเคบอกว่าไปเนาะไม่ไมเดี๋ยวเราก็ได้เอาได้สนนี้ก็ถือว่าเก่งเติมว้ายบืนนี่บดมือบืนนี่บดไปทั้งใดต้องเป็นเลื่อนกุ้วงแมนต้องเดินกลุ่มก้วงโดยคอยคอยเห็ดคอยไปเฉยแล้วแมนแมนแมนเป็นเป็น โยที่น้องเไย่ยจ้าเจ้าเจ้าทำนกอะนได้นี่ยดยวอทิตย์นึ่งวัอาทิตย์หนึ่งเรม้องดี๋ยวมาเริ่มคล่องเนาะโดยเดี๋ยวก็เลือเดี๋ยวก็เือเดี๋ยวก็สิ้นไปกคืนคล่องเนาะโจเลยแบซอนอยู่ประนัย เริ่มเริ่มรู้จักเริ่มเข้าเกียร์เข้ายังได้เด้เริ่มได้แล้วเนาะป๊าพุ่นทางเอ่อน้องปอยใสเนาะโดยเอาสบายดีเด้อเนาะทางซอฟเฟโดยสบายดีดล่ะดี้อรัโดยเนาะอาบน้ํามาก็แล้วบ่โดยอืมเนาะพี่น้อง้ค่อย บ่ได้เคยอทายแล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะอ่าทางอ่าแพบ่ชื่อแพเนาะมีอาจารย์พี่น้องเอ้ยถามสักนอยนึงเป็นจังได๋ครู้สึกได้ลูกชายมาอ่าครอคิดันว่าสิได้หั่นน่ะคิดันว่าสิได้ไวปานนี้อย่างกแบบเฮาก็คน ธรรมดานี่นะงานการกับบ่มีแบบเป็นรักเป็นแรงนะอาศัยแลี้ยงยูทูบเจ้าเจ้าพระเอกเปิดทะเลเนาะโดยขอขอบคุญขอบคุณเพื่อนของขอน้องพี่ชายและบิดสุขุกุคนเนาะทีมงานทรายบุญทีมข้อยันช่วยเหลือพันธนะที่หัวคอเนาะโดยสุขุกุคนมีแต่ความสุขกายสบายใจแล้วกับขอขอบคุณพ่อรมเอกเอฟซีบิดสุขุกุคนเนาะ rồi lại... <laughs> bảo... <laughs> rồi khôn thề gì, mình sẽ chào, chào, ừ. chào. Dài, lại, phải gặp bảo tieng, bảo pin, bảo, rồi lai lai khôn, mình sẽ, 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 เช่นหมูไรก็เอออยางมีเพราะว่าไปไปนี่มันใชได้สะดวกสบายเนี่ยด้วยลูกพายังไปด้วยไปนี่สบายมกด้วยบ้วยด้วยด้วเด้วยด้วยด้าวยด้วยด้เสื้อผ้าเด้ออาบน้วยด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 ้อยด้ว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 ย คนแหละเจ้าเจ้าความสุขสบายใจโดยกันงานเหรเนาะโดยเฮ็ดหยังก็ขอให้ปังๆาุเนาะไปพี่น้องเอ้ยผู้ตั้งบ่แซนแล้วก็อ่าสิได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยาดีใจนําเนาะตั้งบ่ต้นก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็จักสิว่าจังได๋นั่งมาก็เศาไปนํากุ้มใจไปนําเออ ยังอกานดีใจแท่นมูนี่แหละจัก huh. ส um ิมีบุญวาสนาได้คือขมูอย uh ู่บวกโอ้ยบ่จะค่อยอย่เงี้โดยอยากไล่คือนมูอยากไล่อย่างไรบ่เตียงเลมันหักคงสีไกอยู่รอกโดยเอาให้เอาให้เอาความฝันเป็นไรไม่อิงหรอกไงพูดไปลองเลยมันมูลค่าก็อเจ็ดแปดเซนเนาะจักเสียเงินหาักมาแต่ใส่โอ้ยพี่น้องเลยโดยโดยอย่ยังี้ไปอยัง ้ข่อยมันแห้งบ่อน้ำตาตื่นอยู่บ่ออมาเนี่ยนี่รถจากไดรถนั่งไงต้อน่อยแห้เจ้าก็ะห้อยู่บ่เอ้ยตาตกใน้พูนบ่ออกมาเนี่ยนี่ก็สิีให้ได้บาทนี่พี่น้องเลยเนาะไปสันข่อยคำลงแรงแด้ก็สิได้เลื่อนทางต่อเ้าสิไปเชนได้บานนี่หลังจากมาส่งอาจารย์เลยที่สำคัญอน้ำอยู่หลังรถแล้วอย่าไปมอ่ในน้องอ่าบริเวณน้องเดหน้องที่วัด บ้านบ้านน้องพอยโดยอาจารย์เพิ่นมภาพันแหละอือนี้ก็กกาแฟพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงิน100จำนวนนึงใหญ่เพิ่นฝากมาพี่น้องนี่เนาะจ่อยทําบุญบ่อ่าทําบุญนั่นแหละโดยอาจารย์เพิ่นุน่รับไปแล้วเนาะอือพี่น้องเอ้ยไปซั่นพี่น้องเอ้ยค่อยคํางแรงนเนาะ อ่าดีใจนําอีกครั้งนึงเนาะอาจารย์เนาะโดยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ดสุผูสุคนเนาะเจ้าบ่ตูดนี่แหละเนาะถ้าีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเบิ่งโฆษณาให้อาศัยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งโฆษณาให้เนาะอ r i พี่น้องเอ้ยยังชันอยู่ยังซื่นเต้นอยู่เอาเข้าใจเโดยเอาสดีพี่น้องเอ้ยฮะ พี่น้องเอ้ค่ำในได้บานนี้ก็จะได้กอโตเดินทางไปก้อนบานนี้พี่น้องเอ้ก็จะได้ไปแจกน้ำแจกในพกทกเราทบุญอยู่ในวัดวันชอกวางพี่น้องเ,เอ้ทางพระอาจารย์เพิน่นก็นได้มรนณนนภาพไปแล้ว,ลวนะเนาะก็จะได้เอาน้าเอาในไปถวายอยู่ในวัดของเราพี่น้องเอ้ไปสำหรับคลิปนี้ทั้งหมาต้นก็ขาดบบได้ก็คือพแม่พี่น้องเนาะเอฟซีเบิร์ตชูขู่สู่คนที่เข้ามาติดตามนะครับชม คลิปของบมตูนจนจบและทีมงานน้องพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณใดๆเอาสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดตูนโตุนขอจบลงไว้เพียงสำนีก่อนพี่น้องเลยพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดี